สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับในรายการ Travel Talk ครับช่วงนี้เราจะไปพบกับแขกรับเชิญของเราที่จะมาพูดคุยกับเราเรื่องภาษาพาเที่ยวนะครับคุณธิดาจงก้องเกียรติผู้อำนวยการสำนักทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์อยู่กับเราในรายการแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะสบายดีนะคะ <laughs> ค่ะ
ครับผม สบายดีครับขอบคุณครับผอครับเราพูดกันเรื่องของภาษาพาเที่ยวเนี่ยก็จะมีคำว่าการใช้มากกว่า2ภาษา
ค่ะ
อาจจะต้องให้ทำความเข้าใจตรงกันก่อนว่าเราพูดถึงการใช้มากกว่า2ภาษาในอาเซียนเนี่ยหมายถึงภาษาของแต่ละประเทศกับภาษาอังกฤษหรือว่าจะมีภาษาที่3เข้ามาด้วยฮะสองภาษานี่คือนับยังไงฮะ
ถ้าเป็นเข้ามาเที่ยวเราเนี่ยนะคะก็ควรจะเป็นภาษาเราภาษาไทยกับภาษาอังกฤษซึ่งจะเป็นภาษากลางในภาษาของอาเซียนค่ะ
อืม ครับ อืม
นะคะสำหรับภาษาที่3เนี่ยก็เหมือนกับว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวในสมาชิกอาเซียนเนี่ยเข้ามาเที่ยวในบ้านเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ควรจะเป็นภาษาที่ ของนักท่องเที่ยวนั้นนะคะซึ่งเราเนี่ย
อือฮึ
ควรจะมีการส่งเสริมพัฒนาให้บุคลากรการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ย
อืม
สามารถที่จะมีความรู้ในภาษา ที่นักท่องเที่ยวประเทศนั้นๆเนี่ยเดินทางเข้ามานะคะเพื่อที่จะ
อืม อืม
สามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
อืม อืมโอ้โหแต่อาเซียนเนี่ยมีตั้ง10ประเทศ
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดว่าจะต้องมีภาษาที่3ด้วยเนี่ยเราจะใช้เกณฑ์อะไรในการเลือกนะครับว่านอกจากภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยเราจะเน้นภาษาอะไรในอาเซียนซึ่งก็มีหลากหลายเลยนะครับ
ก็คือคงจะต้องเป็นที่ตลาด
ครับ
นะคะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า
อืม
ในอาเซียนเนี่ยที่นิยมเข้ามาประเทศไทยมากๆเนี่ยอย่างเช่นอินโดนีเซียนะคะ
อืมฮึ
ซึ่งนิยมขึ้นมาทางเหนือเชียงใหม่เชียงรายพวกนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
ครับ
แล้วก็ภาษามาเลนะคะมาบาฮาซามาเลเซียพวกอินโดนีเซียอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ในภาคใต้ในส่วนที่เป็น border เนี่ย
อ่าฮะ
มาจนถึงหาดใหญ่เนี่ยก็จะมีมาเลเซียเนี่ยเข้ามาเป็นจำนวนมากซึ่งตรงภาคใต้เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยประสบปัญหา
อือฮึ
ในเรื่องภาษาที่3เท่าไหร่เพราะว่าทางใต้เนี่ยคนไทยก็มักจะใช้ภาษาบาฮาซากัน
อือฮึ
เป็นที่เข้าใจกันอยู่แล้วนะคะ
อืมอืม
ค่ะซึ่งในช่วง4ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีการ
อือฮึ
เริ่มให้การฝึกอบรมภาษาอาเซียนเนี่ยนะคะ
อือฮึ
กับภาษาที่ขาดแคลนเนี่ยให้กับประเทศไทยนะคะ
อืมอืมครับ
ค่ะคือนอกจากอาเซียนแล้วเนี่ยยังมีภาษาที่เราขาดแคลนประเทศอย่างเช่นจีน
อืม
รัสเซีย
อืม
แล้วก็เกาหลี
อืม
ญี่ปุ่นพวกนี้ค่ะเรายังขาดแคลนอีกจำนวนมากแล้วก็
อืม อือฮึ
นักท่องเที่ยวภาษาดังกล่าวเนี่ยเข้ามาเป็นจำนวน
อือฮึ
มากๆเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนเนี่ยค่ะ
อืม อือฮึ
ในปัจจุบันนี้ทางคณะของท่านคสช.เนี่ยก็มีการที่จะ เวฟในเรื่องของวีซ่าฟรีนะคะก็คือยกเว้น ค่าธรรมเนียมการตรวจลงตาให้กับนักท่องเที่ยวจีนนะคะ
อืมอืม
3 เดือน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คงจะต้องมีนักท่องเที่ยวจีนนี่ยิ่งเข้ามาเป็นจำนวนมากค่ะนะคะ
อืม
เราก็คงต้องมาพัฒนาในเรื่องของภาษาพวกนี้ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับครับก่อนหน้าที่จะมีเรื่องของ AEC เนี่ยนะครับเราก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอยู่แล้วเนี่ยกระแสหรือความสนใจในเรื่องของการใช้ภาษาอื่นที่นอกเหนือจากภาษาอังกฤษและภาษาไทยในการสื่อสารกับนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นยังไงครับ
คือโดยปกติเนี่ยนะคะว่าเราก็พยายามที่จะให้ใช้ภาษาของนักท่องเที่ยวอะค่ะ
อืม
นะคะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเราพบว่า มัคคุเทศก์ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยนะคะมันเป็นพวกภาษาอังกฤษมากที่สุดประมาณ 47,000 กว่าคน
อืม
นะคะใน 55,000 คนเนี่ยนะคะ
อือฮึอือฮึ
เพราะฉะนั้นในการที่จะ ให้สามารถใช้ภาษาของที่มาเยอะๆแล้วขาดแคลนเนี่ย
อืม
มันก็เป็นไปได้ยากค่ะ
อือฮึ
นะคะที่ผ่านมาเนี่ยทางท่านรัฐมนตรีก็เคยมีนโยบายเหมือนกับว่าให้เป็นล่าม
อือฮึ
โดยใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่สื่อสาร
อืม
ล่ามแล้วก็แปลไปให้กับผู้นำเที่ยวที
อืม่
ในภาษานั้นที่เข้ามาเนี่ยนะคะ
อือฮึอือฮึ
แต่อย่างไรก็ดีเราก็พบว่ามันก็ค่อนข้างจะมีปัญหามากนะคะ
อืม
โดยเฉพาะในเรื่องของภาษาต่างประเทศเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
คณะกรรมการธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ก็ได้มีการยกเว้น คุณสมบัติให้กับมัคคุเทศก์ที่เป็นเฉพาะพื้นที่เนี่ยนะคะในภาษาต่างประเทศ
อือฮึ อืม
นะคะโดยที่เดิมเนี่ยคุณวุฒิจะต้องบอกว่าจบม.3
อืม
ถึงจะมาเรียนอบรมเป็นมัคคุเทศก์ภาษาเฉพาะในภาษาต่างประเทศได้นะคะ
ครับ
เราก็ไปยกเว้นว่าไม่ต้องจบการศึกษาถึงม .3 ก็ได้
อืม อือฮึ
นะคะเพราะว่าบางคนเขาก็เรียนภาษาจีนภาษาอะไรที่บ้านเขาอะนะคะ
ครับ
เราก็จะเวฟคุณสมบัติพวกนี้ค่ะว่าไม่ต้องจบม.3 แล้วก็ให้มาอบรมเป็นมัคคุเทศก์นะคะ
อืม
หลังจากนั้นก็สามารถที่จะเอาประกาศนียบัตรมาขึ้นทะเบียนเป็นมัคคุเทศก์ได้นะคะ
อือฮึ
เราก็ยกเว้นให้1ปีนะคะนับตั้งแต่พฤศจิกายน 2556 นะคะวันที่
อืม
14 นะคะก็จะโครงการนี้จะสิ้นสุด
อืม
13 พฤศจิกายน
อือฮึ
2557 นะคะ
อืม
เราก็มอบสถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ย
อือฮึ
นะคะที่ไปจัดการฝึกอบรมมัคคุเทศก์เหล่านี้นะคะ
อืม
เป็นจำนวนมากนะคะแต่ว่ามีเงื่อนไขค่ะ
อือฮึ ครับ
นะคะ ผู้ที่จะได้รับการยกเว้นคุณสมบัติเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ทำงานอยู่ใน ธุรกิจนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็
อือฮึอือฮึ
บริษัทที่เป็นเจ้านายเนี่ยนะคะก็ส่งรายชื่อแล้วก็ผ่านการรับรองจากสมาคมธุรกิจนำเที่ยว
อืม ครับ
นะคะสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยแล้วก็ ไปผ่านความเห็นชอบจากสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอีกชั้นหนึ่งนะคะ
อืมอืม
จึงจะสามารถได้ยกเว้นคุณสมบัติดังกล่าว
อืม
นะคะณขณะนี้เนี่ยเราก็จะมีผู้ที่ ทำงานในลักษณะนี้ค่ะเป็นประมาณ พันกว่าคนนะคะที่จะเข้ามาในระบบ
ครับ อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาจีน
อือฮึ
นะคะ เมื่อ2วันนี้ผอ.ไปที่สตูลนะคะ
ครับ
เราก็จะพบว่าจึงมี คนที่ทำงานเรื่องมัคคุเทศก์เนี่ยแต่ยังไม่มีบัตรเนี่ยนะคะแต่ว่าเป็นคนพื้นถิ่น
อืม
ซึ่ง ขาดคุณสมบัติในเรื่องคุณวุฒิเหมือนกัน
อืม
นะคะ อันนี้ก็เราก็พยายามที่จะ
อืม อือฮึ
ให้สนับสนุนให้พวกนี้ค่ะได้เข้าสู่ระบบ
ครับ
นะคะ แล้วก็จะได้ไม่เป็นมัคคุเทศก์เถื่อนเพราะว่ามัคคุเทศก์เถื่อนเนี่ย
อืม
หมายความว่าถ้าประกอบโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่มีบัตรเนี่ย
อืม อือฮึ
ก็อาจจะถูกมีโทษทั้งจำทั้งปรับนะคะเราก็พยายามช่วย
อือฮึอือฮึ อืม
แล้วก็ให้มัคคุเทศก์เหล่านี้ได้เข้าสู่ระบบที่ถูกต้องนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
เรากำลังสนทนาอยู่กับผอ.ธิดาจงก้องเกียรตินะครับช่วงหน้าจะกลับมาพูดคุยกันต่อครับมาดูถึงแนวทางของกรมการท่องเที่ยวในการผลักดันเรื่องของการใช้2ภาษารวมถึงภาษาที่3ในการพัฒนาการท่องเที่ยวของไทยรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับพักกันสักครู่หนึ่งครับ
สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน